สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Football Bloody Hell ครับ กลับมาได้ยิ้มอีกครั้ง รู้สึกคิดถึงรอยยิ้มนี้ของตัวเองจังเลย <laughs> นะครับ ก็แม้แต่กลับมาเตะอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายไปนะครับ ราวๆหนึ่งเดือนเศษนะครับ เป็นเกม pre-season ที่นอร์เวย์นะครับ สนามอุลเลวาลสตาดิโอน ชนะลีดส์ไป สองศูนย์ นะครับ มีหลายเรื่องที่ น่าจะหยิบจับมาพูดคุยกันนะครับ การกลับมาจากการยืมตัวนะครับของนักเตะดาวรุ่งบางคนนะครับ ครึ่งหลังที่เปลี่ยนเด็กลงยกชุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันแบบสบายๆ แล้วก็รวมถึงเมสันเมาท์นะครับ ลงประเดิม สนามนะครับ เป็นนัดแรก จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยการจัด line up ในเกมเจอลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ มีหลายคนที่ซ้อมอยู่ก่อนหน้านี้ ในการมาเก็บตัวนะครับ ก็หายไปจากทีมอองโตนี่มาซิยาล นะครับ มีปัญหา เจ็บมาตั้งแต่เกมเจอฟูลแลมตอน นัดปิดซีซั่นนะครับฤดูกาลก่อนโน้นแล้วก็ยังไม่หายนะฮะ แล้วก็ยังมีในรายของดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับ รายนั้นเนี่ยคือยัง ฟื้นฟูร่างกายยังไม่หายดีนะครับ ก็ต้องไปแยก เขาเรียกว่าไง ปรับสภาพร่างกายเดี่ยวไปนะครับ ดีเฮนเดอร์สันไม่มีชื่อนะฮะ แอนโทนีไม่มีชื่อ ก็เดี๋ยวน่าจะไปรอดูเกมอุ่นเครื่องนะครับ นัดที่สองที่เจอกับลียงที่สกอตแลนด์นะครับในสัปดาห์หน้า นะ line up ก็เลยออกมาแบบนี้ครับ ประตูเป็นทอมฮีตันนะครับ เกมรับแบ็คขวาเป็นวันบิซาก้านะครับ เซนเตอร์เป็นวารานกับ ลิชามาดิเนส แล้วก็แบ็คซ้ายเป็น ฟูลแบ็กดาวรุ่งชาวสเปนนะครับ อดีตนักเตะเรอัลมาดริดนะครับ อย่างอัลบาโรเฟอร์นันเดสนะครับ ที่เพิ่งจะกลับมาจากการยืมตัว ที่เปรสตันนอร์ทเอนด์นะครับ มิดฟิลด์นะครับ มีคอบบี้ไมนูนะครับ ซีซั่นก่อนน่าจะเห็นฟอร์มกันอยู่แล้วนะครับ ตอนที่เอริกเทนฮาก ใส่ชื่อลงเป็นตัวสำรองบ้าง แล้วก็ได้โอกาสลงเล่นบ้าง คือไม่ง่ายนะครับกับการที่เทนฮากจะ ดันนักเตะเยาวชนขึ้นมาเอาแค่มีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกหรือว่าในฤดูกาลปกติเนี่ยนะครับแต่ว่าไมนูทำได้ก็เลยถูกจับตามองโดยแฟนๆเยอะนะครับ ส่วน ตัวบนสองคนในแผงมิดฟิลด์นะครับประเดิมสนามเมสันเมาท์นะครับจับคู่กับฮันนิบาลเมสบรี นะครับกลับมาจากการยืมตัวเหมือนกัน ส่วนด้านบน อามัดเดียโลซีซั่นก่อนเล่นกับซันเดอร์แลนด์ จีจาร์ดมาอักนะครับวันนี้เล่นเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวานะครับส่วน ด้านบนเนี่ย ตอนแรกนะครับทาง line up ในเว็บไซต์ที่จัดแผนก็มองว่า ดาวรุ่งนะครับอย่างโอมารีฟอลสันวัยสิบแปดปีนะครับ ซึ่งตำแหน่งธรรมชาติเขาเนี่ย หลักๆคือกลางรุกเล่นริมเส้นได้นะฮะ ตอนแรกเข้าใจว่าโอมารีฟอร์ซันเบอร์หกสิบสองจะได้เล่นเป็นศูนย์หน้าตัวบน นะครับ ก็คือ เอ่อเล่นเป็นตัวบนนั่นแหละจะเป็น false nine หรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้ว พอมาเข้าแผนจริงจาดอนซานโชขยับมาเล่นตรงกลางและโอมารีฟอร์ซันขยับมาอยู่ด้านข้าง นะครับความน่าสนใจ ของการวางหมากของเอริกเทนฮากนะครับ ในเกมนัดนี้เนี่ย ผมว่า มันอยู่ที่การค่อยๆติดตั้งแผน pressing แล้วเผอิญว่า ด้วยความที่นักเตะยูไนเต็ดหลายคนกำลัง ต้องการพิสูจน์ตัวเองโดยเฉพาะดาวรุ่งนะครับ เราก็เลยเห็นว่าเฮ้ย มันบีบกันมันเว้ย นักเตะแต่ละคนนะครับ ไล่บอลแดนบนกันสนุกมากๆจุดที่ผมเห็นก่อน เวลาเซตเกม เซตบอลนะครับก็อย่างที่เราทราบกัน นะฮะเทนฮากเขาก็จะให้ตัวขึ้นบอลเนี่ยมีสามคน นะครับแล้วก็ ตัวที่ถูกขยับมาเป็นมิดฟิลด์นะครับก็คือเป็น inverted fullback ขยับสูงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์คอยช่วยคอบบี้ไมนูเนี่ย ก็จะเป็นแบ็กชาวสเปนอย่างอัลบาโรเฟอร์นันเดส นะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยพอขึ้นไปบุกในแดนของลีดส์แล้วเราจะเห็นว่าโอ้โห overload กันมันมากนะฮะทิ้งข้างหลังไว้สามคนไมนูยืนปักอยู่คนเดียว ที่เหลือก็หกคนครับ <laughs> คราวนี้ก็สนุกสนานขึ้นไปด้านบนในในบางช่วงบางตอนเราก็จะเห็นว่าโอ้โหสาม หนึ่ง หกนะครับสำหรับเอริกเทนฮากดันสูงเล่นกันสนุกมาก นะครับแต่ว่า จุดที่ผมรู้สึกว่าแบบ น่ามาพูดคุยก่อนนะครับคือบทบาทของเมสันเมาส์ นะครับคือวันนี้ เมสันเมาส์ตามตำแหน่งนะครับเขาถูกจับไปยืนเป็น มิดฟิลด์นะครับเบอร์แปดหรือว่ามิดฟิลด์ตัวไดนาโมนี่แหละนะครับ คู่กับฮันนิบาลเมสบรี แต่ว่าเมสันเมาส์เองเนี่ยผมว่าวันนี้เขาวิ่งไปทั่วเลยนะ นะครับขึ้นไป เสริมแดนบนช่วยบีบ pressing กับฮันนิบาลเนี่ยอันนี้เห็นได้บ้าง แต่ว่าหลายๆครั้งสิ่งที่ผมรู้สึกว่า เออเฮ้ยเทนฮากอยากลองใช้ เมสันเมาส์ในมิตินี้ดูนะครับก็คือการขยับเมาส์ลงไป ช่วยขึ้นบอลจากแดนหลัง นะครับซึ่งก็ปรากฏว่าเออเมาส์อ่ะสามารถที่จะสร้าง ball retention หรือว่าการถ่ายเทบอลทำให้ทีมไม่เสียบอลนะครับคือลงไปช่วยเชื่อมข้างล่างแล้วก็อาจจ่ายบอลให้ลิชานะครับ หมุนบอลให้กับอัลบาโรเฟอร์นันเดสนะครับให้ต่อที่ไมนูอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะเห็นเมาส์ขยับไปทั่วเลย นะครับบางครั้งอยู่ตรงนี้นะฮะบางครั้งขยับไปตรงกลางบ้างนะครับไปช่วยริมเส้นบ้างในบางครั้งแต่ว่าหลักๆเนี่ยพื้นที่ของเมาส์จะอยู่ตรงนี้ นะครับมันเลยทำให้ผมเห็นประโยชน์ของเมสันเมาส์ว่าจริงๆผมว่าเขาเป็นคนที่ ถูกใช้งานได้หลากหลาย นะครับวันนี้ผมว่าเทนฮากกำลังพยายามจะลองตำแหน่งแต่ว่า จริงๆแล้วนะครับมันมีมันมีภาพ ที่ ผมรู้สึกว่าเออน่าสนใจ น่าสนใจสำหรับ วิธีการเล่นของเมสันเมาท์นะครับก็คือภาพที่เมื่อวานผม ทำไลฟ์ไปนะฮะมันคือภาพที่ เมสันเมาท์เนี่ยโอ้โหนะครับมันเป็นสถิติจาก ทาง นักวิเคราะห์ต่างประเทศนะฮะว่า โหเขาขยับไปทั่วเลยอะนะครับ ในบริเวณพื้นที่ half space ครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะฮะ คือเราจะเห็นว่า นะครับในสีเขียวเนี่ย คือจุดที่ เมสันเมาท์จ่ายบอลนะครับจากจุด วงกลมคือจุดที่เริ่มจ่ายส่วนสามเหลี่ยมคือจุดที่ จ่ายบอลไปถึงเพื่อนแล้ว นะฮะ เราก็จะเห็นว่าเมาส์เนี่ยสามารถขยับลงไปเล่นใน แดนตัวเองก็ได้เชื่อมกับเพื่อนก็ได้หรือว่ามาเป็นทางเลือกในการจ่ายบอลเวลาเซนเตอร์จะขึ้นบอล นะครับซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยจากนักวิเคราะห์สายแท็กติกต่างประเทศเนี่ยเขามองว่าเมาส์เนี่ยจุดเด่นของตัวเขาเองหลักๆเนี่ยนะครับไม่ใช่การขึ้นบอลจากข้างหลังขึ้นมานะ แต่วันนี้ด้วยความที่ต้องมาประคองเด็กๆนะครับผมว่าเทนฮากพยายามจะลองว่าถ้าเล่นจริงในเกมใหญ่ๆแล้วต้องใช้เมสันเมาส์เนี่ยนะครับไปช่วย overload พื้นที่กลางสนามนะครับเพื่อแก้ press ขึ้นมาหรือว่าทำให้ทีมลำเลียงบอลขึ้นมาได้นะผมว่าแผนเนี้ยของการใช้เมาส์ขยับลงมาต่ำบ้างเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจ ทีนี้ นะครับจุดที่ อยากจะเอามาคุยต่อ ก็คือการ pressing ด้านบนครับ วันนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าฮันนิบาล pressing ข้างบนได้ดีมากนะครับเวลาที่ยูไนเต็ด ต้องตั้งรับกับลีดสมมติว่าลีดจะขึ้นบอลมานี่นะไม่มีตุ๊กตาลีดต้องขออภัยนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ซานโชจะยืนเหนือสุด <coughs> เป็นยอดสุดของการ pressing นะครับแล้วอามัดฮันนิบาลเมาส์นะครับแล้วก็โอมารีฟอร์ซันนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งเนี่ย ก็จะยืนเรียงเป็นสี่คน นะครับแต่ประเด็นสำคัญคือมันจะมีช็อตที่หลายท่านจำกันได้ในช่วงครึ่งแรก นะครับพอประตูลีดเขาพยายามจะหาตัวจ่ายแล้วก็พยายามจะเซตบอลขึ้นมาเนี่ย ฮันนิบาลโดดเด่นมากนะครับในการเข้าไปตัดบอลอย่างรวดเร็วนะครับเช่นเดียวกันกับเมสันเมาท์นะครับซึ่งการ pressing ด้านบนเราทราบกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจากการเล่นในกับเชลซีเองหรือว่าการดู stats ข้อมูลต่างๆเขาเป็นคนที่ pressing ด้านบนได้เยอะ นะฮะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า มันสนุกกับการได้เห็นการ pressing ข้างบนคือลีดได้บอลปุ๊บเราแย่งคืนเลยเราทำ counter pressing ได้บ่อยครั้งมากนะครับมันมีจังหวะหนึ่งที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับประมาณช่วงต้นเกมประมาณสิบนาทีแรก เราขโมยบอลจากลีดส์ได้ตรงกลางสนามนะครับรุมแย่งบอลจากผู้เล่นลีดส์ตรงนั้นแหละนะครับแล้วก็ให้บอลมาที่อามัดเดียโลอามัดล็อกตัดเข้ามานะครับแล้วก็ไหลไปให้ฮันนิบาลนะครับเติมมายิงแล้วก็ติดเซฟผู้รักษาประตู ช็อตนี้น่าเสียดายน่าจะเป็นประตู นะครับแล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งที่ฮันนิบาลไป press ด้านบนที่ผมบอกให้ฟังเมื่อกี้นะครับที่พูดถึงเมื่อกี้แหละแล้วก็ไหลให้ซานโชซานโชไม่มีมุมยิงไหลต่อให้ไอ เจ้าหนูเบอร์หกสิบสองนะครับโอมารีฟอลสัน ยิงติดบล็อกออก แต่อย่างที่เราคุยกันไปครับผมรู้สึกว่าวันนี้ เกม pressing ด้านบนน่ะ ฮันนิบาล work นะ ผมรู้สึกว่าเขากลับมาจากการยืมตัวแล้วอ่ะมันดูแบบ มันดูสนุกอะนะครับแล้วก็ดูน้องมี ความกระหายนะครับที่จะลงเล่นมากๆนะครับ ผมว่าน่าสนใจในเกมต่อๆไปในการ pre-season ว่าฮันนิบาลจะได้โอกาสอีกหรือไม่ นะครับเกม pre-season ผมว่ามันก็วัดอะไรได้ยากกับความเข้มข้นในการเล่นด้วยนะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตาม ผมว่าน่าสนใจกับฮันนิบาลโหมดนี้นะครับว่า เขาจะทำได้ดีแค่ไหนอามัดเดียโลหลายคนบอกว่าจี๊ดจ๊าดในครึ่งแรก ผมรู้สึกว่าใช่เขายังเป็นคนที่ไปกับบอลได้ดีเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าปรับแต่งการจบสกอร์ให้มันเนียบกว่านิดนึงนะครับแล้วผมว่าอามัดจะ แน่นกว่านี้นะครับจะครบเครื่องกว่านี้ แต่ว่าเราเข้าใจได้นะครับในเกมนี้มัน ไม่มีกองหน้าธรรมชาติในช่วงครึ่งแรก นะครับการจบสกอร์มันก็เลยยังไม่ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ นะฮะ line up ในครึ่งแรกก็จะออกมาเป็นแบบที่มีตุ๊กตาขึ้นให้เมื่อสักครู่นี้หลักๆครึ่งแรกที่โดดเด่นนะครับคอบบี้ไมนู นะครับกับการเป็นตัวปักตรงกลางนะครับนิ่งนะครับสามารถที่จะลำเลียงบอลขึ้นหน้าได้นะครับยืนคุมพื้นที่ได้นะฮะ ผมว่าใช้ได้เลยแหละน่าสนใจมากๆว่าในเกมคาราบาวคัพนะครับหรือว่าในเกมที่ สามารถลองใช้ได้ก่อน sense ในการ เอ่อเขาเรียกว่าไงหาเหลี่ยมในการพลิกบอลแรกแล้วหนีคู่ต่อสู้ไมนูทำได้นะครับ วันนี้แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่ายืนปักคนเดียวไมนูเอาค่อนข้างอยู่นะครับแม้ว่าหลายครั้งโอเคจะต้องมีอาบาโรเฟอร์นันเดสนะครับแบ็กซ้าย invert หุบเข้าในมาเชื่อมก็ตามหรือว่าบางครั้งเมสันเมาท์พี่ใหญ่ในในแผงมิดฟิลด์วันนี้นะครับจะต้องเอ่อ drop ต่ำลงมาเพื่อเพื่อช่วยประคองก็ตามแต่วันนี้ผมว่าไมนูทำได้โอเค นะครับเอ่อคงไม่ต้องพูดถึงลิชากับวาราน <laughs> มันเป็นเกมเรียกความฟิตนะครับรวมถึงวันบิซาก้าคือนักเตะชุดใหญ่อยู่แล้วนะครับลุงทอมฮีตันก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปก็จะไม่ได้ไปไปพูดถึงมากนัก อาบาโรเฟอร์นันเดสเบอร์สี่สิบสองแบ็กซ้ายนะฮะเอาให้ดูอีกอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวหลายท่านจะงง นะครับแบ็กซ้ายเบอร์สี่สิบสองนะครับอาบาโรเฟอร์นันเดส ผมว่าอีกหนึ่งจุดนอกจากการเติมเกมซึ่งเขาทำได้ดีตั้งแต่สมัยที่อยู่กับทาง เบรสตันนอร์ทเอนด์นะครับในการปล่อยยืมตัวเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยนะฮะ เราเห็นว่าวันนี้เขาออกบอลยาวได้ดีนะนะครับการเป็น นักเตะที่เคยเล่นให้กับเรอัลมาดริดมาก่อนหน้านี้นะครับ ในสมัย ยังเป็นดาวรุ่งเนี่ย ผมว่ามันทำให้เขามี skill เทคนิคของตัวเองในการไปกับบอลและการออกบอลได้ดีด้วยนะครับฉะนั้นอัลบาโร เฟร์นันเดสผมว่าน่าสนใจ นะโอมารีฟอร์ซันยังยังเงียบอยู่ครับก็ต้องยอมรับว่า อ่ะวิพากษ์วิจารณ์ก็ตรงๆวิเคราะห์ตรงๆก็คือผมว่ายังยังไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะฮะทีนี้ครึ่งหลังนะครับเปลี่ยนเยอะเลยนะครับครึ่งหลังเปลี่ยนแบบ แทบจะยกชุดนะฮะครึ่งหลังเนี่ยตัวที่เทนฮากลองใช้นะครับวิลฟิชไปยืนเซนเตอร์ นะครับเอ่อแล้วก็ มีการนะครับขยับใช้นะครับ ตัวอย่างประตูนะฮะ มาเตโควาเพิ่งจะได้แชมป์ลีกเช็คกับสปาร์ตาปรากมาได้เฝ้าเสานะครับชาลีซาเวชตัวนี้ปล่อยยืมตัวไปที่ Forest Green Rover ซีซั่นก่อน Forest Green อันดับสุดท้ายของลีกวันตกชั้นไปเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเทนฮากก็ไว้ใจนะลองใช้อีกทีหนึ่งนะครับเป็นมิดฟิลด์ยืนปักตัวล่างเลยนะครับอื่นๆอ่ะชาลาเชเทเรียนลงมานะครับแล้วก็ตัวที่ผมเอาใจช่วยอยู่ก็คือแดนกอร์นะครับนี่คือมิดฟิลด์ตัวพลังงานด้านบนที่ผมว่าน่าสนใจนะครับน่าลุ้นเหมือนกันแล้วก็แบรนดอนวิลเลียมส์เด็กแสบในยุคของโอเลกุน่าโซชา นะฮะถ้าจะให้พูดถึง น้องๆนะครับแต่ละคน นะฮะใน ช่วงครึ่งหลังนะครับที่ถูกส่งลงไปนะครับจริงๆก็ มีริสเบนเน็ตด้วยนะฮะไอแซคแฮนเซนแอรอนมาร์คูราโดนะฮะมีชื่อเหล่านี้ด้วย อ่ะถ้าจะให้พูดทีละคนเนี่ยโอ้โหไล่ยาวเลยนะครับข้างหลังเนี่ย มาร์คูราโดแบ็ค ขวานะครับชาวสเปนอีกคนหนึ่งที่ลงมาในครึ่งหลังผมว่าอาจจะยัง ยังไม่ได้เติมเกม โดดเด่นขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามีจังหวะเข้าบอลที่ค่อนข้างจะแน่นอยู่ นะฮะวิลฟิชซัมเมอร์ที่แล้วนะครับฟอร์มไม่น่าประทับใจเท่าไหร่มีจังหวะเสียใบแดงนะครับในช่วง เกมอุ่นเครื่อง ปีก่อนนู้นนะครับวันนี้ผมว่า ก็ไม่ได้ก่อความผิดพลาดอะไรมากนะครับแต่ว่าตัวที่ผมอยากจะโฟกัสก็คือในแผงมิดฟิลด์ผมว่าแดนกอร์นะครับ คือเบอร์สี่สิบสี่เนี่ย ผมว่าแก้ pressing ได้ดีนะคือ ไม่โลกเลยนะครับจังหวะที่ต้องเซตบอลและมีผู้เล่นลีดส์มาบีบอะแดนกอร์สามารถที่จะพลิกบอลผ่านได้แก้บอลในพื้นที่คับขันได้นะครับบางครั้งลงต่ำนะครับไปช่วยมาเตโควานะครับประตูดาวรุ่งนี่แหละนะครับในการเซตเกมขึ้นมา แล้วก็ปรากฏว่า วันนี้เนี่ยหลายคนคงจะได้เห็นฟอร์มของมาเตโควานะครับประตูสำรองในช่วงครึ่งหลัง คืออาจจะไม่ได้แบบโอ้โหขึ้นบอลด้วยเท้าจ่ายบอลดิ่งไปกลางสนามได้ดีเหมือนที่เราเห็นโอนาน่าเล่นในเกมนัดชิง ยู เอส แอล ที่อินเตอร์เจอซิตี้แต่ผมว่ามาเตโควาเจอบีบถึงตัวแล้วเขาไม่ตื่นเท่าไหร่อาจจะ ไม่ได้เขาเรียกว่าไงอะเปลี่ยนจากการโดนบีบแล้วจ่ายบอลพุ่งให้เพื่อนได้แม่นขนาดนั้นแต่ว่าโควาไม่ใช่ประตูที่แบบพอเพื่อนคือหลังมาแล้วหวดตุ้มไม่ใช่นะครับอย่างน้อยเขาทำให้ทีมเนี่ยรักษาการครองบอลได้ แดนกอวันนี้ที่ผมบอกไปแล้วนะครับไม่ไม่ได้ถึงขนาดเป็น มีบทบาทในเกมรุกมากนักแต่เป็นตัวลำเลียงบอลที่ดีและแก้เพรสได้ดี นะครับตัวที่ ทำ assist ในวันนี้นะครับไอแซค แฮนเซน เอเรนเบอร์ห้าสิบเก้านะฮะนี่คือตัว ดาวรุ่งนะครับชาวนอร์เวย์ คือผมเห็นฟอร์มของไอแซค แฮนเซน เอเรนนะครับตั้งแต่ในช่วง pre-season ปีที่แล้วแล้วปรากฏว่าเจ้าหนูคนนี้นะฮะเบอร์ห้าสิบเก้าเนี่ย จ่ายบอลนะครับแล้วก็พาตัวเองทะลุสอดเข้าไปเล่นกับเพื่อนในกรอบเขตโทษได้ดีมากคือเซนส์บอลดีอ่ะรู้ว่าจังหวะไหนควรจะทำอะไรแล้ววันนี้แฮนเซน เอเรนนะครับลงเป็นตัวสำรอง ตัวยังไม่ใหญ่มากนะครับแต่อยู่ในแผงมิดฟิลด์ปุ๊บไม่ลนเลยครับ เจอผู้เล่นลีดส์บีบเข้ามาใกล้ๆปุ๊บเนี่ยดึงบอลไว้ก่อนจับบอลไว้ก่อนค่อยๆพลิกค่อยๆหาเพื่อนค่อยๆจ่ายบอล คือนิ่งมากๆเด็กคนนี้นะครับไอแซค แฮนเซน เอเรนเบอร์ห้าสิบเก้าตัวนอร์เวย์นะครับตัวที่ ผมฟูๆหน่อยนะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับแล้วสุดท้ายไอแซค แฮนเซน เอเรนก็ทำแอสซิสต์ลูก ที่ หนึ่งนะครับก็คือลูกแรกในการจ่ายทะลุช่องให้โนอัมเอเมรอง ซึ่งวันนี้เป็น star man เลยนะครับโนอัมเอเมรองโดดเด่นมากเอเมรองเนี่ยเป็นดาวรุ่งนะครับชาวฝรั่งเศสนะครับวัยยี่สิบปีแต่ว่าสโมสรดึงเอเมรองเข้ามาเนี่ยนะครับตอนที่เขาอายุประมาณเอ่อสิบหกปี นะฮะดึงมาจากอาเมียงส์นะครับทีมในลีกของฝรั่งเศส ตามข้อมูลคือหลายทีมเนี่ยแย่งนะครับนนเอเมรองที่วันนี้ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งเนี่ยแย่งกันเยอะมากตอนอยู่กับอาเมียงเสียมีทีมอย่างบาร์เซโลนานะครับให้ความสนใจ นะฮะมีทีมในยุโรปหลายๆทีมอย่างเช่น ยูเวนตุสด้วย แต่สุดท้ายยูไนเต็ดมีการเจรจากับอาเมียงในระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ดึงตัวของโนมเอเมรองมาได้ นะฮะแล้วก็เล่นให้กับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ในซีซั่นที่แล้วเนี่ย นะครับทำไป ห้า ประตูจากการลงเล่น สิบห้า เกม ตำแหน่งหลักๆเวลาเขาเล่นให้กับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ในพรีเมียร์ลีกสองหรือว่าลีกลีก ของทีมสำรองลีกเยาวชนเนี่ยนะครับก็จะเล่นเป็นปีกซ้ายสลับกับปีกขวานะครับแต่วันนี้เนี่ยเราเห็นนอมเอเมรองนะครับเล่นเป็นปีกขวา เออแล้วก็ สิ่งที่ผมชอบนะครับในในตัวของนอมเอเมรองก็คือเขาเป็นนักเตะที่แบบ คาดเดาไม่ได้ นะครับว่าเฮ้ยจังหวะต่อไปเนี่ย จะไปยังไงต่อวะนะครับจังหวะต่อไปเนี่ยเฮ้ยคุณจะเอ่อพลิกไปยังไง การเป็นตัว ริมเส้นที่พอบอลอยู่กับเท้านะครับบอลอยู่กับตัวแล้วเนี่ย คู่ต่อสู้ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่าจะทำอะไร ผมว่า นี่คือผู้เล่นที่แบบมีพิษสงมากนะเว้ย แล้วมันทำให้เกมรับคู่ต่อสู้อ่านยาก นะครับ คือ เอาง่ายๆอ่ะเอาจากความเข้าใจ แบบแบบไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากคือ เป็นนักเตะที่ มีมิติซับซ้อน เออซึ่งนั่นแหละครับผมว่าน่าจับตามองมากๆวันนี้การเช็คไลน์นะครับจากบอลจ่ายของไอซัคแฮนเซนเอเรนนะครับตัวเบอร์ห้าสิบเก้านะครับชาวนอร์เวย์เนี่ย เช็คไลน์ดีนะครับแล้วก็หลุดไปยิงสวนตัวประตูลีดส์ ส่วนลูกที่สองเนี่ยยากกว่านะครับถ้าใครย้อนกลับไปดูไฮไลท์นะฮะคือเขาจ่ายบอลตัดมาเนี่ยนะครับจากด้านขวาคือเหมือนล็อกตัดเข้าในก่อนนะจากขวานะแล้วก็จ่ายบอลด้วยซ้ายตัดมานะครับแล้วก็มีตัวอ้อมหลอกคนหนึ่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นชอเรชิเร่นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ย บอลมันพลิกมาที่โจฮูกิลโจฮูกิลนะครับซึ่งวันนี้นะครับสวมเสื้อเบอร์ห้าสิบสองนะครับฮูกิลเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกว่าไงเป็น number nine พันธุ์แท้เลยอะครับนี่คือกองหน้าแบบเบอร์เก้าชัดๆแล้วถ้าคนดูจังหวะจบของโจฮูกิลอะคือแบบ นิ่งมากนะครับนิ่งมากแต่ว่า คือบางทีมันก็มีมิติอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเเก็บบอลในแดนบนนะครับการลงมาเชื่อมเกมการพลิกบอลอะไรเงี้ยซึ่งมันมันจำเป็นสำหรับฟุตบอลของเอริกเทนฮาก แต่อย่างน้อยผมวันนี้เทนฮากก็รู้แล้วว่าเออโจฮูกิลอะนะครับจบสกอร์ได้เฉียบคมแค่ไหนนี่คือคนที่ยิงลูกสองในเกมนี้ นะครับอื่นๆนะฮะขออนุญาตไปเช็คว่าผมยังไม่ได้พูดถึงใครอีกไหมผมว่าชาลีซาเวจวันนี้ก็ มีจังหวะบางครั้งที่แบบจับบอลห่างตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งซึ่ง คือซาเวจเคยได้โอกาสใน pre-season ปีที่แล้วมาแล้วนะครับผมก็เชื่อว่าถ้าไม่ work เทนฮากคงตัดเกรดแล้วก็ปล่อยยืมตัวแต่วันนี้มันก็ไม่ได้โดดเด่นนะครับมากมายขนาดนั้น นะครับ อืมฉะนั้น ผมว่าดาวรุ่งที่เด่นน่ะวันนี้แดนกอร์นะครับอาจจะไม่ถึงกับเป็น star man นะแต่ว่าใช้ได้กับการแก้ pressing มาเตโควานะครับเป็นประตูที่ไม่ลนอ่ะแล้วก็ไม่ได้เตะสาดยาว แบบไม่คิดชีวิตมาข้างหน้านะครับสามารถที่จะเล่นบอลสั้นเป็นแล้วก็มีสมาธินะครับนิ่งเมื่อโดนบีบ ซึ่งประตูแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบออกบอลด้วยเท้าแบบ เทพขนาดนั้นแต่ผมว่าเอริกเทนฮากชอบ นะฮะ แล้วก็ตัวที่เด่นมากคือไอซัคแฮนเซนเอเรนแล้วก็เอเมรันที่บอกไปนะครับในครึ่งแรก ผมชอบไมนู ผมว่าหลายคนคิดเหมือนกันว่าไมนูโอเคอามัดนะครับดูมั่นใจขึ้นดูโตขึ้นกว่าตอนก่อนปล่อยยืมตัวแต่ว่าอาถ้าปรับเรื่องจบสกอร์อีกนิดนึงโอเคนะครับฮันนิบาลเมสบรี มีความดุดันในการบี้นะครับในการ pressing และการตัดบอลได้หน้ากรอบเขตโทษคู่ต่อสู้หรือว่าตัดบอลได้ในแดนคู่ต่อสู้เนี่ยเออผมว่าเทนฮากเห็นพลังในการ เล่นเกมรับในแดนบนของฮันนิบาลแล้วเด็กคนนี้อย่างน้อยมันก็ใจสู้แล้ววะ นะครับแต่อะ ผมว่าหลายคนคงจะ <laughs> อยากจะวิจารณ์จาดอนซานโช นะครับวันนี้ผมก็ยังรู้สึกว่า โอเคแหละนะครับแม้ว่าแม้ว่าบางจังหวะจะ พยายามเก็บบอลนะครับเชื่อมบอลจากตรงกลางออกซ้ายออกขวาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังเงียบอยู่นะครับคือด้วยความที่เป็นนักเตะตัวบน ที่เป็นชุดใหญ่แค่คนเดียวนะครับในในเกมนี้แล้วก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเนี่ยนะฮะผมก็เข้าใจว่า มันอาจจะต่ำกว่ามาตรฐานจากการคาดหวังของแฟนๆนะครับก็ได้เห็นจากคอมเมนต์มากมายว่าโอ้ซานโชไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ นะฮะวันนี้ก็ยังดูเงียบอยู่ครับยังไม่มีความมั่นใจเต็มร้อยขนาดนั้นแต่ถ้าเทนฮากให้โอกาสในเกมต่อไปก็ต้องดูว่าโจนาธานซานโชจะไหวไหมนะครับ สิ่งที่ชอบในวันนี้นะฮะคือการที่เทนฮากติดตั้งระบบ pressing แล้วก็ counter pressing ได้ลงตัว บางครั้งก็ขึ้นบอลแบบสาม สอง ห้าบางครั้งก็ขึ้นแบบสาม หนึ่ง หกดันหกคนไปข้างบน ไมนูปักตัวเดียวเซนเตอร์กับฟูลแบ็กที่ขุบเข้ามาข้างในเป็นสามคนแบบวันบิซาก้าก็เล่นกันสามคนไปแต่ดันโหลดตัวผู้เล่นไปข้างบนหมดเลยอ่ะแล้วก็ pressing ข้างบนกันสนุกมากนี่คือแท็กติกที่ผมรู้สึกว่าวันนี้ ขนาดนักเตะสำรองลงเยอะ แต่เทนฮากผมว่าเขาซ้อมนักเตะในในแผนของเขาได้ดีขึ้นแล้ว ก็เลยอยากเห็นว่าถ้านักเตะชุดใหญ่ชุดที่ติดทีมชาติกลับมารวมกันแล้วได้ซ้อมแท็กติกกันสักพักหนึ่งเนี่ย นะครับบอล pressing ของเทนฮากจะ เข้าที่เข้าทางมากแค่ไหน นะครับ รอติดตามฟอร์มครับผมว่าเอมรองอาจจะได้โอกาสอีกนะครับอาซาแคนเซนแอรอนนะฮะฮันนิบาลอามัด นะฮะแดนกอร์นะครับผมว่า รอลุ้นในเกมต่อๆไปแล้วกันนะครับนะโอเคทั้งหมดคือ Football Bloody Hell ครับ <laughs> ประจำ อี พี แรกของการ pre-season นะครับที่เจอกับทาง ลีดส์ยูไนเต็ดก็ชนะไป สองศูนย์ ประตูจากน้องเอเมรองนะครับแล้วก็โจฮูกิลลูกที่สอง เออก็พูดเรื่องดาวรุ่งกันมาได้ยี่สิบนาทีเศษๆนะครับแต่ว่าอ่ะ ข้างล่างเช่นเคยครับนะครับเป็นพื้นที่ของทุกคนครับคุณดูเกมเหมือนกันสำหรับท่านที่ได้ดูนะครับ ถ่ายทาง เอ็ม ที วี นะเกมต่อๆไปนะ pre-season ก็ เอ็ม ยู ที วี หลักๆเลยนะครับ คุณชอบใครอยากติใครสมมติคุณอยากวิจารณ์ซานโชนะครับหรือว่าอยากให้กำลังใจซานโช หรือว่าอยากจะชมนักเตะคนไหนชมเอมรานชม แฮนเซนแอรอนนะครับไมนูเต็มที่เลยพื้นที่อยู่ที่ด้านล่างนะครับแล้วเจอกันใหม่กับ Bloody Hell นะครับในเกมหน้านะครับที่เจอกับโอลิมปิกลียงเตะกันวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับก็รอกันว่าสัปดาห์หน้า ผู้เล่นชุดที่ ติดทีมชาตินะครับในช่วงเดือนมิถุนายนกลับมาฝึกซ้อมทีหลังนะครับรวมทีมทีหลังก็จะค่อยๆ ปรับตัวแล้วผมเชื่อว่านักเตะ ที่มารายงานตัวชุดหลังนำโดยบรูโน่เนี่ย น่าจะได้โอกาสลงเล่นในเกมนี้เราจะได้เห็นภาพชัดมากขึ้นว่าผู้เล่นชุดใหญ่ที่กลับมาจะเป็นอย่างไรรวมถึงดีลของโอนาน่านะครับมันจะทันวันที่สิบเก้าไหมก็ต้องมารอดูกันกับการอุ่นเครื่องนะครับเกมที่สองที่สกอตแลนด์กับลียงนะฮะวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมคอมเมนต์ที่ด้านล่างผมรออ่านเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ